สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lord Easy กันอย่างเช่น
Chegou a hora,
เคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม
solta o som.
Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ด
Chegou a hora,
อัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลยก็จะมีในส่วนของโค้ด
solta o som.
skin ปืนแบบ ถาวรครับผมแล้วก็โค้ดท่าทางครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดเพชรกันด้วยนั่นเองนะครับจำนวน
Chegou a hora, solta o som.
10,000 เพชรนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดกระเป๋านะครับผมทั้งหมด4โค้ดนะฮะถ้าใครนะครับอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้
Chegou a hora,
พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมนะครับกดไลค์เลยถ้าน้องๆกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราแจกโค้ดกันนะ
solta o som.
ครับ
Chegou a hora,
แต่นะครับ ก่อนเราจะแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดหนึ่งในคลิปนี้นะครับผมพี่จะมีการแจกเพชรนะฮะ
solta o som.
1,060 เพชรครับจำนวน10รางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับก็จะเป็นส่วนของแพ็กเกจตัวละครอัลโลกตัวนี้เลยนะครับผมจำนวน10แพ็กเกจครับก็ราคา 1,999 เพชรครับต่อ1แพ็กเกจนั่นเองนะครับก็จะได้รับทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดนะฮะแล้วก็ตัวละครนั่นเองได้ครบเลยนะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็พี่จะมีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนครับเป็นแบบถาวรครับผม1กระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มานะครับพี่เป็นการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระบอกใหม่นะครับหรือว่ากระบอกเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดทุกแบบเลยนะครับผม โอเคนะฮะแล้วก็พี่มีการจะส่งของขวัญนะฮะให้น้องๆนะครับที่คอมเมนต์ UID ในคลิปนี้เลยนะครับใครคอมเมนต์ UID ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่ทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเป็นชื่อครับผมหรือว่าท่าทางนะฮะหรือว่าเป็นชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะนะครับโอเคนะฮะแล้วก็พี่จะมีกติกานะครับสำหรับการรับของรางวัลพวกนี้ทั้งหมด4ข้อครับกติกาข้อแรกกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่2กดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่3ครับคอมเมนต์ให้ผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ เฟซบุ๊ค และ UID ของตัวเองเอาไว้นะครับง่ายๆนะครับผมแค่นี้เลยนะสำหรับกติกา4ข้อไม่ยากเลยนะครับผมโอเคนะถ้าอยากได้ของรางวัลกัน ก็อย่าลืมทำตามกติกาที่พี่
Chegou a hora,
บอกไปด้วยนะครับเดี๋ยวนะฮะตอนนี้นะฮะพี่ขอพาน้องๆนะฮะไปดูโค้ดกันก่อนดีกว่าเลยนะฮะว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะฮะสำหรับโค้ดในวันนี้นะฮะอย่างแรกนะครับผมโค้ดนะฮะก็จะเป็นในส่วนของ
solta o som.
skin ปืนนั่นเองนะครับนี่เลยนะฮะเป็นในส่วนของลูกซองหิมะอันนี้เลยนะฮะเป็นลูกซอง Winter Breeze นั่นเองนะครับบวก damage 1ลบ magazine 1แล้วก็บวกแม่นยำ2นะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของเป็น SCAR ครับผมเป็นในส่วนของ SCAR ชมพูนั่นเองนะครับเป็น SCAR Cupid Love นะฮะบวก damage 1นะฮะลบอัตราไม่ใช่ลบอัตราการยิงดิลบระยะนะฮะบวกอัตราการยิง2นะครับแล้วก็บวก damage 1เนาะนะครับประมาณนี้นะฮะโหลิ้นพันนะฮะนี่เลยนะฮะสำหรับ SCAR Cupid Love นะครับผม โอเคนะฮะแล้วก็ท่าทางนะครับผมท่าทางของเราฮะเป็นในส่วนของท่าทาง Baby Shark นี่เลยนะครับผมเป็นท่าทาง Baby Shark นะฮะนี่นะครับผมจุดจูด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 ูนะฮะแล้วก็จะมีส่วนของกระเป๋าสะพายนะฮะเป็นกระเป๋า Baby Shark เหมือนกันเลยนะครับเป็นกระเป๋าเพหลามใบนี้เลยนะครับนะฮะสำหรับของที่พี่พูดมาอย่างนี้นะฮะเหมือนเป็นกระเป๋านะฮะต้องเติมโค้ดเท่านั้นนะฮะแรงมากนะสำหรับกระเป๋าใบนี้ไม่มีขายเนี่ยบอกก่อนเลยโอเคนะฮะแล้วก็จะมี2เพศครับผม 10,000 เพชรครับสามารถเติมได้20 คนคนละ500เพชรนั่นเองนะสำหรับตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็ ขอไม่บอกแล้วกันนะว่าตอนนี้เดี๋ยวโค้ดสำหรับโค้ดนั้นเดี๋ยวพี่ขอบอกไว้อีกท้ายๆก็แล้วกันเนาะนะไม่ต้องกอนะไม่ต้องกอนะเดี๋ยวพี่จะบอกบางช่วงนะฮะนะครับผมไม่ต้องกอนะแต่ตอนนี้ขอให้น้องๆดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับพี่ขอพาไปอัปเดตเกมก่อนก็แล้วกันนะว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับอย่างแรกนะครับผมที่อัปเดตเข้ามาเป็นในสอง skin ปืนนี้เลยนะฮะนะครับก็เป็นในส่วนของ skin ปืนSpirit Over อันนี้เลยนะฮะนะครับก็เป็นปืนนี้นะเป็นปืนใหม่นะมันไม่ใช่ปืนใหม่หรอกของต่างประเทศมานานแล้วนะฮะนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะมีสองเป็นกิจกรรมอันนี้เลยนะครับเป็นกิจกรรม เซต Empress Band นั่นเองนี่ครับนี่นะเป็นชุดของผู้หญิงนะน่ารักน่ารักนะครับนี่นะมีตรงนี้คำว่าว้าวด้วยนะว้าวเป็นมันเขียนว่าวูปะวูว้าวว้าวว้าวอะไรนะฮะ ก็เป็นคำว่าว้าวนะไม่ใช่วูนะวูมันไม่มีตัว H นะครับโอเคแล้วก็นี้ สุ่มนะฮะ1ครั้งนะฮะ60เพชร10ครั้งก็600เนาะก็ใช้คูปองส่วนลดได้500มา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้หรือเปล่าซึ่งมันจะบวกแม่นยำนะฮะ1แล้วก็บวกเจาะเกาะ2นะเจาะเกาะคือแบบยิงแม่งเกาะแตกแน่นอนนะฮะแล้วก็ลบ magazine 1นะฮะโอเคเดี๋ยวเรากดเปิดกันเลยดีกว่านะครับกดเปิดไป อาชึบ ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่านะไม่ได้ครับผมโอ้โห โอเคนะอีกครั้งหนึ่งฮะพอนะครับผมสำหรับกล่อง skin ปืนนี้คือพี่ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะซึ่งสถานะหรือว่า stat มันไม่ค่อยโอเคสำหรับพี่เนาะโอเคนะเดี๋ยวเราก็เปิดเลยดีกว่านะครับกดเปิดไปอาชึบ ไม่ได้หรอเอ้ยได้ VS ถาวรก็ ไม่ใช่ VS ดิ SVD นะครับเอ้ยอันนี้โอเคนะครับอันนี้ซึ่งพี่อยากได้นะครับเป็นปืนที่พี่อยากได้นะสำหรับ SVD ตรงนี้เนาะนะครับนี่เลยนะครับ SVD ตรงนี้คือดีมากนะดีกว่านี้อันนี้ Max 12ได้ไหมก็อันนี้ นะไอ้แต่มันลบความเร็วเคลื่อนที่นะตอนเราแบบถืออยู่มันจะวิ่งช้ามากนะมันไม่ค่อยโอเคนะแต่ลบความเร็วเคลื่อนที่ก็ได้อยู่ทดแทนอัตราการยิงได้อยู่มั้งนะน่าจะได้อยู่แต่วิ่งช้าลงนะนิดนึงนิดนึงนะก็เอาเคลลี่ไปแทนแล้วก็มีส่วนของใจนะบักใจของเรานั่นเองนี่ครับนี่นะเป็นบักใจนะโอ้โหสุ่มแพงมากไอ้ใจมันไม่ได้ stat skill มันไม่ได้ดีเลยนะฮะแต่ว่า ราคาสุ่มแพงมากปกติอยู่ที่300ใช่ไหมตัวอื่นนะที่ผ่านมาอยู่ที่300แต่จ่ายไม่600อ่ะนะครับจ่ายแม่งรอบ600แล้วก็นี่เลยนะครับเป็นคาตานะใหม่อ๋อนี่อยากได้นะอันนี้อยากได้ท็อปอยากได้นะฮะท็อปอยากได้โอเคเดี๋ยวขอเลือก2อันนี้ออกไปก่อนนะอันนี้ 2,500 เพชรได้แน่นอนครับผม ไอ้9เพชรหรือว่าอะไรเงี้ยเราต้องไม่ต้องไปหวังมันฮะกดเปิดไปไม่ได้49เพชรครับผม ชึบ อึ๊บเอ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้อยู่สวยอยู่อันนี้สวยอยู่นะโอเคกดหมุนไปอีกนะฮะ99โอเคฮะต่อไปครับผมต่อไปฮะ กระเป๋าอุ้ยแรงโอ้โห109เพชรได้อันนี้มานะ199เพชร ชึบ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 โอ้โหได้กระเป๋าเฮ้ยได้กระเป๋าเลยเหรอ เฮ้ยได้กระเป๋าเฮ้ย399เพชรไปฮะทุกคนครับ อาชึบโอ้โห airbot โง่ๆนะฮะไม่ได้อะไรเลยนี่ครับผม airbot เนี่ย เฮ้ยโอ้ไอ ระเบิด ไม่ระเบิดเฉยเลยทุกคนเพียงใน999เพชรครับผม เรียบร้อยฮะคาตานะนะครับเป็นคาตานะ สปิริตนะฮะโอเวอร์ซิ มันเขียนมันอ่านว่าไงโอเวอร์เซอร์โอเวอร์เซอร์โอเวอร์โอเวอร์เซอร์ไม่รู้ดินะพี่ไม่ค่อยเก่งคำพวกนี้นะคำสั้นๆอ่านได้นะคำยาวๆอ่านไม่ค่อยถนัดนะภาษาอังกฤษนะเกรด4ก็จริงนะแต่เอาโง่มากนะตอนนี้นะฮะนะคืออันนี้พี่พูดจริงนะภาษาอังกฤษพี่เกรด4นะบอกเลยแต่ว่าสมัยเรียนนั้นสมัยเรียนอยู่นะแต่ตอนนี้คือแบบแม่งเกรดที่อะไรก็ วัดเกรดไม่ได้ตอนนี้คือแบบต่ำเกินนะฮะต่ำเกินบางทีมันต่ำเกินนะฮะโอเคแล้วก็อันนี้นะฮะเป็น skin ปืนอันนี้ก็ได้หมดแล้วนะของพวกนี้แล้วก็มีในส่วนของพวกกิจกรรมพวกนี้นะก็อย่าลืมมาเล่นกันให้ครบด้วยตรงนี้แลกท่าทางฟรีนะก็อย่าลืมมาทำให้ครบกันด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะอีก9ชั่วโมงแล้วนะครับก็นะฮะประมาณนั้นนะครับผมก็อย่าลืมนะฮะจัดการอะไรกันให้เสร็จเรียบร้อยด้วยนะครับผมอุ้ย13,000อุ้ยโอ้โห มันไม่ได้แล้วทุกคนครับของพวกนี้ดูดิฮึบ คือพี่ไม่ได้ต้องการอยู่แล้วนะของพวกนี้นะฮะคือมันของฟรีด้วยนะครับผมก็ไม่ค่อย ใช้สักเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับก็มานี้ก็แล้วกันเฮ้ยพี่ไม่ได้บูลลี่ไม่ได้บูลลี่เด้อนะครับไม่ได้บูลลี่นะแต่พี่ไม่ค่อยใช้อยู่แล้วนะน้องๆก็เห็นอยู่นะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็สำหรับ item code ครับผมอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอเปิดชุดนี้ก่อนอุ้ยน่ารักนะครับนะครับนี่เอ้ยเดี๋ยว ขอสักทีก็แล้วกันนะครับขอสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันอาชึบโอ้เกลือโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวขอพาไปดูคาตานะก่อนนะฮะโอ้โหอันนี้ก็รีบจบคลิปซะเหลือเกินนะครับนี่เฮ้ยคาตานะมันไม่สวยเท่าคาตานะไฟอ่ะนะฮะมันเป็นคาตานะอาจจะโง่โง่ไหมโง่แต่ว่ามันก็แพงนะมันก็แพงนะฮะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฮะพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์ให้กับความเกลือของพี่ด้วย เฮ้ยสวยนะฮะโอเคนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กับความเกลือของพี่ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเอา item code ไปเติมกันด้วยนะครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับบ๊ายบายครับผมสำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับผมบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆบ๊ายบายเปี้ยวรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆ